ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
ช่วงเวลาของภาษาไทยน่ารู้มาแล้วนะคะ และแน่นอนต้องเชิญคุณครูคนสวยมาด้วย ครูเปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ
ช่วงเวลาของภาษาไทยน่ารู้ถ้าไม่มีครูไม่ได้เลยนะคะ
<chuckles> ใช่ ต้องมาคุยกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ความรู้น้องๆกันไป คราวที่แล้วเนี่ย เป็นยังไงคะ ศัพท์แสลง คิดว่าน้องๆน่าจะแอบไปพูดแน่ๆเลย
<chuckles> อาจจะทำให้น้องเข้าใจมากขึ้นเวลาที่ได้ยินผู้ใหญ่หรือว่าหลายๆคนพูดคำเหล่านั้น
ผู้ใหญ่ในบ้านนะไม่เท่าไหร่นะ ที่ครูเปิ้ลคิดว่าน้องๆได้ยินได้ฟังแน่ๆ ก็คือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่ารายการโทรทัศน์ค่ะ
ละครอะไรอย่างงี้เนาะคะ
ละครหรือการโฆษณาหรือว่ารายการวาไรตี้หรือแม้แต่ข่าวเองก็ตามอะค่ะ
อือๆ
ก็มีบ้างเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็ต้องฝากคุณพ่อคุณแม่นิดนึง เวลาให้น้องๆดูทีวีนะคะ อาจจะเลือกช่องให้น้องๆดูนิดนึง เพราะว่าบางทีอะครูเปิ้ลน่ะเคยแบบลองเปิดไปเรื่อยๆ แล้วพอมันเป็นช่องที่ไม่ใช่เป็นแบบช่องทั่วๆไปอะที่เรารู้จักกันอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โห
ค่ะ
การใช้ภาษาของเขาเนี่ย ไอ้นี่เหมือนกันนะ ค่อนข้างรุนแรงนิดนึง
อืม ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะละค
อันนี้ก็ต้องระวังเวลาเราแบบเซิร์ชยูทงยูทูบด้วยไหมคะเหมือนไถไปเรื่อยๆเวลาเด็กเขาเล่นเขาดู
รเนี่ย ใช่ ต้องระวังบางทีอะเวลาให้น้องๆดูก็อาจจะต้องเลือกหน่อย อันนี้ต้องระวังมากๆนะคะ แบบบ้านไหนคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยมีเวลา บางทีก็ให้ลูกแบบเล่น iPad อะไรเงี้ย ควรจะจำกัดช่วงเวลา แล้วก็ให้ดูเฉพาะแบบที่แบบดูได้
ค่ะ
เขาต้องทำอะไรมาก่อน ถึงจะมีโอกาสดูได้ เช่นต้องทำการบ้านให้เสร็จ หรือว่าทำความดี ทำแบบงานบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จะมีเวลาช่วงหนึ่งให้เขาได้ดูสิ่งที่เขาอยากดูการ์ตูนหรือว่าอะไรการแสดงอะไรที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็อาจจะเป็นคนที่แบบเปิดให้เขาดูหรือว่าตอนเนี้ยมันมีเป็นโปรแกรมอะค่ะที่มันเหมือนจำกัดการดูแบบยูทูบก็จะเป็น
ใช่
YouTube Kids อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเลือกแต่สิ่งที่เหมาะสมกับเด็กขึ้นฟีดมา
อันนั้นน่ะดีหน่อย ต้องกรองให้น้องๆนิดนึงนะคะ
อืม
นี่จำเป็นมากเลย
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะครู
วันนี้เนี่ยครูเปิ้ลไปอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนหมายเลขโทรศัพท์มาพอดีในเพจคำไทยนะคะ เขาลงเป็นความรู้เอาไว้ ครูเปิ้ลก็เลยแบบลองหยิบมาสอนน้องๆดีกว่า เพราะหลังจากเราเรียนเรื่องของอะไรที่มันสนุกสนุกไปหลายเทปแล้วเนาะเราลองมาดูแบบลักษณะของการเขียนหมายเลขโทรศัพท์ในประเทศของเรากันดีกว่า
ค่ะ อืม
อันนี้ต้องบอกน้องๆว่าจริงๆแล้วโทรศัพท์เนี่ยในอดีตเนาะทุกบ้านมี แต่ว่าตอนนี้อันนี้พูดถึงโทรศัพท์บ้านนะ
ค่ะ
พี่นิตาโทรศัพท์บ้านเนี่ย ตอนนี้บางบ้านก็ไม่มีแล้ว
จริงใช้มือถือกันหมดแล้ว
ใช่ เพราะทุกคนมีมือถือน้องๆก็มีมือถือ แต่ว่าบ้านครูเปิ้ลยังมีอยู่นะคะ ยังมีโทรศัพท์บ้านอยู่
ค่ะ
เพราะว่า เราก็ยังมีแบบผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยที่บางทีอายุเยอะก็อาจจะไม่ได้มีโทรศัพท์มือถืออาจจะต้องติดต่อแล้วครูเปิ้ลเองอ่ะก็จะพยายามให้มีไว้เพราะว่าบางทีเราโทรเข้ามาในบ้านเราจะได้รู้ว่ามีคนอยู่ในบ้าน
อืม ค่ะ
บางทีโทรมือถือคุณพ่อคุณแม่ไม่รับอะไรเงี้ย
อืม
ก็โทรเบอร์บ้านเลยยังไงมันดังสนั่นทั่วบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ก็ต้องคอยเช็คเนาะแล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้วยแต่ละเดือนแต่ว่าก็ไม่ได้มากอะไรก็คิดว่ามันก็ยังจำเป็นอยู่ก็เลยยังไม่ได้ยกเลิกไปนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองมาดูถึงการใช้โทรศัพท์ในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีโทรศัพท์มือถือถูกไหมคะทุกคนมีตอนนี้มีคนละเครื่องนะคะเพราะว่ามันเป็นการติดต่อสื่อสารที่ง่ายสะดวกและจริงๆค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงแล้วก็รวดเร็วด้วยโดยเฉพาะเรื่องเร่งด่วนมากๆเราจะมักจะได้ยินคนพูดเสมอว่าเร่งด่วนให้โทรถูกไหมคะเพราะว่าบางทีไลน์เราไม่ได้อ่านหรือเราไม่ได้มีอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ไม่ได้อ่าน ค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเครือข่ายของการโทรศัพท์ทั่วไปเนี่ยกดได้เลยแค่มีเบอร์เนาะมันก็จะติดต่อได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ถ้าเป็นการทำงานนะคะในหน่วยงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงใช้โทรศัพท์เป็นพื้นฐานอยู่นะคะทีนี้เวลาที่เราเห็นตัวเลขต้องบอกว่าตัวเลขมันมีตัวเลขไทยและตัวเลขอาหรับิกใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเป็นทางการนะคะในหนังสือราชการต่างๆส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นเลขไทยใช้เป็นเลขไทยหมดนะคะแต่ว่าถ้าทั่วๆไปที่เราเห็นนะก็จะใช้เลขอาหรับิกกันนะคะทีนี้ในการเขียนเนี่ยค่ะการเขียนหมายเลขโทรศัพท์เราพูดถึง02ก่อนเนาะ02คือเบอร์โทรทั่วๆไปนะคะเวลาเขียนนะเราจะเขียน0ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะเว้นวรรคเนาะแล้วจะเป็นเลข4ตัว
ค่ะ
เช่น0 2 3 5 6
อืม
มันจะเขียน0เว้นวรรค2 3 5 6และอีก4ตัวจะเว้นวรรคอีกทีหนึ่งแล้วถึงจะต่อด้วยอีก4ตัวถัดมา
ค่ะ อือ
จะเป็นแบบนี้ถ้ามีต่อก็จะใช้ขีด แล้วก็ต่อว่าต่อไปถึงเลขอะไรเช่น66ถึง70อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้คือส่วนใหญ่เราจะใช้ในกรุงเทพและปริมณฑลเนาะจะใช้02หน่วยงานราชการต่างๆบ้านก็จะใช้02ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นต่างจังหวัดจะมีรหัสทางไกลจังหวัดต่างๆจะมีรหัสทางไกลแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นในเพจคำไทยเขายกตัวอย่างจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
เพชรบุรีจะขึ้นต้นด้วย032อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือถ้าเป็นต่างจังหวัดเนาะหรือขึ้นด้วยตัวเลขต่างๆนะคะ
อืม บ้านพี่นิตาสมุทรสาคร034ค่ะ
อันนี้คือ ใช่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเราจะเอาศูนย์แยกไว้ข้างหน้าเลยส่วนถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือ081 098หรืออะไรต่างๆอะค่ะจะแยกเอา2ตัวแล้วค่อยเว้นวรรคพี่นิตาอย่างเบอร์พี่นิตาเบอร์สมมติขึ้นต้นด้วย09อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะเขียน0กับ9ติดกันแล้วถึงจะตามด้วย1856แล้วเว้นอีกที 7241 อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นี่คือการเขียนหมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือ จะเขียนแบบนี้จะไม่เหมือนโทรศัพท์บ้านนะคะ เขาจะแบ่งจัดกลุ่มอะค่ะเป็น 2 แล้วก็ 4 4 อย่างเช่น 08 อันนี้ก็เป็น 2 ใช่ไหมคะ แล้วถึงจะเป็นอย่างละ
ค่ะ
4 อย่างละ 4 ที่เป็นตัวเลขอะค่ะแบ่งแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้การเว้นวรรค ก็คือเว้นวรรคเล็กเนาะ ไม่ได้ใช้เป็นเครื่องหมายยัติภังค์แล้วยกเว้นว่าจะมีต่อเนี่ยการเขียนตอนนี้ที่ราชบัณฑิตเขาให้ข้อมูลเอาไว้อะค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ น้องๆลองสังเกต แต่เดิมเราจะเห็นว่ามีการใช้ขีดเนาะ หรือว่าตัวยัติภังค์อะค่ะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้ว ใช้เว้นวรรคแทน อันนี้ให้เป็นข้อสังเกตไว้เวลาที่เราไปอ่านเอกสารหรืออะไรต่างๆอะค่ะ แล้วก็เวลาเขียนจะได้รู้ด้วยว่าเวลาเขียนเขียนยังไงเนาะ จะต้องให้เป็นแบบ3 step ก็ step แรกก็คือ2ตัวแรกก่อน แล้วก็เป็น4 4นะคะก็ท่องไว้ว่าเป็น2
ค่ะ
4 4แบบนี้ก็ได้ เวลาเขียนก็จะได้เขียนได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่ต้องมีตัวขีดแล้วด้วย ใช้เป็นการเว้นวรรคแทน
ค่ะ
ก็จะแบ่งออกเป็นโทรศัพท์พื้นฐานทั่วไป ทวนอีกครั้งนะคะ ถ้าเป็นโทรศัพท์พื้นฐานเนี่ย ก็จะเป็น0อยู่ข้างหน้าเนาะ ที่เป็น 02อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็จะเป็น2 2อะไรก็เป็นเลข4ตัว 2 3 5 6 แล้วก็เว้นวรรค 0 4 6 6 อย่างนี้ ส่วนถ้าเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ตัวแรกอะ ก็จะมี2ตัว ก็คือ 09 แล้วก็ 8551 แล้วก็ 0343 อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็ให้น้องๆเป็นความรู้ไว้ เดี๋ยวเผื่อไปเจอที่ไหนจะได้รู้ เผื่อจะต้องเขียนจะได้รู้นะคะ
ใช่ แล้วมันก็ทำให้เราชัดเจน เพราะว่าตอนเนี้ยมีคนเขียนเหมือนแบบในแพลตฟอร์มต่าง ๆ ค่ะ บางทีก็เขียนถูก บางทีก็เขียนผิด
ใช่แล้ว
ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะคะที่ครูเปิ้ลเอามาฝากนะคะ ต้องขอบพระคุณคุณครูมาก ๆ เลยนะคะ
ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ
เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล